สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามช่องยูทูบของ wira phon ชาแนลนะครับ อันนี้มื้อนี้ผมก็มาตัดหญ้าอยู่ทุ่งนาเจ้าของนะครับ ข้าวก็กำลังงามๆ ครับ น้ำก็กำลังพอดีๆ ครับ ก็ตั้งแต่ผมกลับมาจากเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับ ผมก็บ่ได้ลงคลิปนาน เป็นเวลานานหลายปีแล้วเนาะครับ ก็เนื่องจากผมจำรหัสอันเข้ายูทูบเจ้าของบ่ได้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ เมื่อวานนี้ผมสามารถไปกู้คืนได้เนาะ ผมก็สิกำลังสิเริ่มทำคลิปลงให้พี่น้องที่กำลังติดตามให้ได้รับชมกันต่อนะครับ แบบวิถีแบบบ้านๆ ของผมเนาะครับ ตั้งแต่ผมกลับจากทำงานต่างประเทศนะครับ อิสราเอลก็หลายปีแล้วครับ ก็เฮ็ดหลายอาชีพอยู่ครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ มื้อนี้สิมาตัดหญ้าไปให้งัวนำครับ มื้อนี้ก็สิได้มาเบิ่งข้าวนำครับ ก็อาชีพหลักๆ ก็คือเลี้ยงสัตว์เนาะครับ เลี้ยงวัวครับ เลี้ยงโคกับเลี้ยงโค เลี้ยงงัวครับ ก็เป็นอาชีพของผู้เฒ่านะครับ ก็มีอาชีพรองอีกอยู่ครับ ก็สิมีงานวิ่งรถบรรทุกถมดินนะครับ ก็หน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะครับ งานรถบรรทุกก็บ่ค่อยมีครับ มันเป็นงานหน้าฝนก็เลยจอดรถไว้ครับ ก็ใช้ช่วงบ่ได้แล่นรถก็มาเลี้ยงงัว ตัดหญ้าให้งัวครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดนานะครับ ช่วงนี้ก็มีอีกหลายอาชีพอยู่ครับ ตั้งแต่ผมกลับจากอิสราเอล ที่ผมกลับมาก็ทำอยู่สองสามอาชีพอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อต่อไปผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับ ตั้งแต่ผมกลับมาว่าผมเฮ็ดอาชีพอิหยังแหน่เนาะครับ พี่น้อง ข้าวก็งามอยู่ครับ น้ำก็กำลังมีครับ แต่ว่าหญ้าก็หลายๆ พี่น้อง อีกจักหน่อยก็ฝนตกอีกจักรอบก็จั่งสิได้ใส่ปุ๋ยเนาะครับ ข้าวก็งามอยู่ เอาคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับ ว่าผมเฮ็ดอาชีพอิหยังแหน่เนาะ ตั้งแต่ผมกลับมาจากอิสราเอลเนาะครับ หลังจากพี่น้องได้สอบถามเรื่องการเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลของผมเนาะครับ มันก็หลายปีผมกลับมาแล้ว ผมอาจสิบ่ได้ตอบคำถามโดนเนาะครับ เนื่องจากผมเข้าไปช่องยูทูบเจ้าของบ่ได้เนาะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ติดตามช่องของ wira phon ชาแนลด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิแบกหญ้าขึ้นรถกลับบ้านไปให้งัวก่อนนะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ